จะมาตอบคำถามพี่คนนี้นะคะ ที่ที่เรื่องที่อยู่พาพ่อกับแม่ไปเซ็นเอกสารหย่านะคะ ก็คือเขาแยกกันนานแล้วต่างคนต่างมีใหม่ไหมคะ ขอโทษที่ถามถามได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต่างฝ่ายทั้งพ่ออยู่แม่อยู่เนี่ยทุกคนมีความสุขมาก เพราะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องเล่าที่แบบไม่ได้เป็นเรื่องเศร้าอะไรนะคะ ก็เลยถามได้ คือทั้งคู่มีใหม่แล้วทั้งคู่จริงๆค่ะ ก็เขาแยกกัน คือจุดเริ่มต้นเลยอะตั้งแต่สมัยยังยังเรียนไม่จบเนาะ ก็คือเขาอยู่ด้วยกัน พ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน แล้วเราก็สังเกตว่าเขาไม่คุยกันเลยอะ อยู่กันเป็นปี เหมือนถ้าคนนี้อยู่มุมบ้านนี้ของบ้านอีกคนนึงก็จะออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ย อยู่กันแบบไม่คุยกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่กล้าบอกลูกตรงๆว่าเออฉันไม่โอเคไม่โอเคแล้วนะ ฉันอยากเลิกอะไรเงี้ย เราก็เลยขอคุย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 กับแม่ก่อน ว่าแบบเออมันเป็นยังไง โอเคไหมอะไรเงี้ย คือเขาก็เลยบอกเราว่าเขาไม่กล้าไม่กล้าที่จะเลิก เพราะว่ากลัวลูกเสียใจ กลัวลูกรับไม่ได้ เราก็บอกโอ๊ยไม่เลย เอาความสุขตัวเองเลยนะคะ แล้วตอนนั้นโอเค พอเขาปลดล็อกตรงนี้ได้ เขาก็แยกกันไป แยกกันไปสักพักหนึ่งก็น่าจะเป็นปีอะค่ะ ก็ต่างคนต่างมีใหม่ เออ ซึ่งวันที่พ่อกับแม่มาเซ็นเอกสารหย่า ในวันที่พ่อกับแม่เซ็นหย่าค่ะ อิ๋วก็บอกพ่อว่าเออพ่อ พาแฟนใหม่มาด้วย เพราะอิ๋วยังไม่เคยเจอแฟนใหม่แม่แฟนใหม่ของพ่อเลย เคยเจอแต่แต่ของแม่ลุงอ่าลุงนะคะ อยู่เรียกลุง ก็คือเราเจอลุงบ่อยแล้วที่เป็นแฟนใหม่แม่ แต่ยังไม่เจอฝ่ายพ่อ ก็เลยให้พ่อพามาด้วย เราจะได้แบบเออทำความรู้จัก จะได้รู้สึกว่าเออเขาเจอคู่ของเขาที่มันเหมาะกับเขาทั้งคู่อะค่ะ เราอยู่แบบเราไม่ได้อยู่กับเขาอะเพราะเราก็ต้องแยกครอบครัวมามีครอบครัวเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย เราจะได้ได้สบายใจว่าพ่อเราก็มีคู่ชีวิตคู่คิดที่ดีอยู่ด้วยกัน แม่ก็เจอคู่ที่ดีที่เหมาะสมกับเขาทั้งคู่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนช่วยกันคิดช่วยกันทำนั่นทำนี่กันไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอก็ทั้งคู่ก็คือตอนนี้ต่างคนต่างมีใหม่นะคะ ซึ่งเขาโอเคกันมากเลยอะจากที่แบบเมื่อก่อนก่อนที่จะเลิกกันเนาะก็จะไม่คุยกันเลย แต่วันที่มาเซ็นเอกสารหย่าเขาคุยกันทักทายกันไหว้กัน แม่ก็ถามผู้ชวนแฟนใหม่ของพ่อพูดคุยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแบบดูมีความสุขอะก็ก็วันนั้นก็แยกย้ายจากกันไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย อืม เหมือนเหมือนคนเราเนอะมันไม่มีใครผิดใครถูกอีกก็ไม่ได้มองว่าพ่อผิดแม่ผิด แต่คือเขาแค่ไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมกันเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้เขาก็เจอคู่ที่เหมาะสมกับเขาทั้งคู่แล้วนะคะ คนเป็นลูกก็สบายใจ เพราะต่างคนก็ต่างมี คู่ที่เหมาะกับตัวเองทั้งคู่ แล้วก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองค่ะ